นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อ่าเราเจอกันอีกแล้วในคลิปที่สอง ซึ่งคลิปนี้นะเป็นของสัปดาห์ที่สอง เราจะเริ่มเรียนที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ โอเคนะอ่าทุกคนหยิบชีตสัปดาห์ที่สองขึ้นมานะครับ พร้อมเครื่องเขียนเลยนะครับ วันนี้เราจะลุยกันต่อในสัปดาห์ที่สองนะครับ ทั้งสัปดาห์เลยในคลิปเดียวนะ โอเคนะครับ เราจะมาดูว่าในสัปดาห์ที่สองหนูต้องทบทวนเรื่องไหนบ้าง และแต่ละเรื่องมันมีวิธีการทำอย่างไรอ่ามาดูไปพร้อมกันเลย พร้อมไหม เออไม่พร้อมก็ต้องพร้อมเนาะ อ่าไปต่อนะครับ เรามาดูกันอ่าหน้านี้อยู่ที่หน้าอะไรนะครับ อยู่ที่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหก หน้าที่ สิบสาม นะครับ เราจะเริ่มทำตรงนี้ อันนี้ไม่น่ายากนะครับ หนึ่งจากภาพนะครับ มีเจ้าวัว เจ้าลิง เจ้าหมู เจ้าแพะนะครับ เออ เจ้าแกะปะ <laughs> นะครับ ให้หนูเรียงว่าจำนวนไหนมากสุด อ่ะ ตอบครูได้ไหม ช่วยครูมองสิจำนวนไหนมากสุดเราเรียนมาแล้วอะสัปดาห์ที่แล้วเราบอกได้แล้วว่าเราเรียงมาแล้วใช่ไหมว่าตัวไหนมากกว่าตัวไหนอะ ตัวไหนมากสุดครับ เออ ใครตอบได้รับลูกอมสิบเม็ดเลย <laughs> ตัวไหนมากที่สุด อ่า มากที่สุดคือตัวอะไร ตัวไหน เลขอะไรครับ สี่อะไร อ่า ตรงข้างหน้าสุดเลย สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบนะครับ เขียนเลยลูก อืม ส่วนตัวไหนน้อยสุดครับ ตัวไหนน้อยสุด ตัวไหนเอ่ยนะครับ ซึ่งบางคนเจอแล้วคือตัวนี้นะครับ หนูดูดีๆนะ เพราะว่ามันมันหลักไอเนี่ย หลัก หมื่นเอ็มแค่เลขหกเอง อืม นะครับ เราเทียบให้เป็นนะครับ เทียบทีละหลักนะลูก เทียบจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ อันนี้คือสี่ล้านนะครับหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดนั่นเองนะครับ อ่า เราได้มากสุดน้อยสุดแล้ว พอหนูได้แล้วนะครับ ข้อสามเขาบอกว่าให้เราเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก คำว่าเรียงจากน้อยไปมากคือมันค่อยๆน้อยใช่ไหมแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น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  แสดงว่ากล่องสุดท้ายต้องเป็นกล่องที่มากที่อะไรครับ มากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็กรอกอันที่มันมากที่สุดไปก่อนก็ได้ อ่า เลขมากที่สุดนะครับ กรอกลงไปเลยลูก มากที่สุดก็คือสี่ล้าน นี่กรอกลงไปเลยนะครับ สี่ล้าน เก้าแสนนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยหกสิบ กรอกลงไปก่อนเลยนะครับ น้อยที่สุดก็อยู่ดูด้านนี้เลย น้อยสุดก็อยู่ด้านหน้าเลย ก็เป็นสี่แสน ขอโทษ ขอโทษครับ สี่ล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันนะครับ เจ็ดร้อยแปด เนาะ และอ่ะสองช่วงนี้หนูเอาเลขอะไรเติมมา อ่ะน้อย แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น เออ เลขอะไรค่อยๆเพิ่มขึ้นอ่ะ ต่อจากสี่ล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดเนี่ย เลขอะไรครับ นี่ไงเจอแล้ว นี่น้องหมูนี่ สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามนะครับ และถัดมาก็คือสี่ล้านตัวน้องลิงนี่สี่ล้านเจ็ดแสนนะครับหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามนะครับ และมากที่สุดก็คือเราเขียนไว้แล้วเนาะ ก็คือสี่ล้านเก้าแสนแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหกสิบนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนั่นเอง โอเคนะครับ ซึ่งครูก็จะให้หนูทำต่อ หนูทำข้อข้อต่อไปเลยที่มีพี่เสือ พี่ไก่ พี่แมว เห็นไหมครับ ข้อถัดไปให้หนูทำเองเลย อันนี้ให้ทำเองเนาะ ครูขอไม่เฉลยแล้วกัน หรือจะให้ครูทำให้ดูอีกข้อนึง อ่ะ มาทำให้ดูอีกข้อนึงก็ได้มา อ่ะ จำนวนที่มากสุด อ่ะ ช่วยครูดูสแกนเลยลูก นี่ อันนี้ยี่สิบเจ็ดล้าน ยี่สิบเจ็ด โอ้โห อันนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน หนูดูดีๆ อันนี้ยี่สิบเจ็ดล้านเอง อันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดล้าน อันนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน โอ้โห มากมาก อ่า มากที่สุดคือตัวนี้เนาะ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน อ่า เราไปเลย แปดแสนแปดหมื่นหกพันห้าสิบห้า นะครับ น้อยที่สุด อ่า ดูซิ อันนี้เนี่ย สองอันนี้นะ อันไหนน้อยสุด เทียบกันสิ ยี่สิบเจ็ดล้าน ยี่สิบเจ็ดล้านเหมือนกัน แต่หลักนี้ หลักแสนเป็นเลขเจ็ด แต่หลักแสนนี้เป็นเลขอะไรลูก หลักแสนอันนี้เป็นเลขเจ็ดเนาะ นี่นี่ทิวขีด หลักแสนนี้เป็นเลขแปด อ่า แสดงว่านี่น้อยสุดนะครับ พี่เสือน้อยสุด เป็นยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันห้าสิบห้า นะครับ อ่า อันนี้ให้เรียงจากอะไรหนูดู อันนี้ให้เรียงจากมากไปน้อย ความหมายคืออะไรครับ มากไปน้อยคืออันแรกต้องมากที่สุดนะครับ อันนี้ต้องมากสุดนะครับ แล้วค่อยๆลดลง ลดลง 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 และอันสุดท้ายต้องเป็นกล่องที่น้อยที่สุดนั่นเอง อ่า เรารู้อยู่แล้วมากสุด จำนวนมากที่สุดคืออะไร เราก็ลอกไปก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน ใช่ไหมลูก เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะครับ แปดแสนแปดหมื่นหกพันห้าสิบห้า นะครับ ส่วนน้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ อ๋อ ขอโทษ ยี่สิบเจ็ดล้าน เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน แล้วก็เป็น ห้าสิบห้า นั่นเอง อ่า สองช่องนี้มาดูกัน เหลืออีกสองตัว มาแข่งกันสิล่ะ พี่ไก่กับพี่อะไรเหรอ พี่ไก่ อันนี้เอาใช้ไปแล้วเนาะ อันนี้มากสุด อันนี้น้อยสุด ตัดทิ้งเลย พี่ไก่กับพี่อะไรเนี่ย มันคือพี่หนู อ่า ไก่กับหนู ใครจะมากกว่ากันนะ ไก่กับหนูอะ อ่ะโห เทียบกันเลย อันนี้ อันนี้มากกว่าเต็มเลย มากกว่าเยอะเลยเนาะ พี่หนูมันต้องสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน ใช่ไหม พี่ไก่มันแค่ยี่สิบเจ็ดล้าน อืม อ่ะ ตามมาด้วยพี่หนู เพราะเรียงจากมาก มากไปน้อย อ่ะ มันก็จะค่อยลดลง อ่ะ อันนี้ก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนาะลูก แปดแสนแปด หมื่นหกพันห้าสิบห้า นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพี่ไก่ก็เป็น ยี่สิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นหกพันห้าสิบห้า เช่นกันเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นการเรียงจากมากไปน้อยนะครับ เดี๋ยวครูจะให้หนูทำใบงานอันนี้นะครับ ที่เป็นเป็นผึ้งเนี่ย ก็จะให้หนูเรียงเองเนาะ น่าจะเรียงได้นะครับ ดูจากตัวอย่างลูก เวลาเรียงอ่ะ ให้หนูดูหลักที่มันมากที่สุดก่อน เนี่ย อย่างอันนี้เนี่ย หลักแสนเป็นเลขหนึ่ง อันนี้หลักหลักหมื่น มีหลักแสนไหมไม่มี อันนี้น้อยใหญ่เลย ตัวนี้น้อยใหญ่เลย หลักหมื่น มีแค่หลักหมื่นเอง ไอ้นี่ก็มีแค่หลักหมื่น ไอ้นี่มีหลักแสนด้วย ไอ้นี่มีแค่หลักหมื่น แสดงว่าหลักแสนสองตัวนี้เนี่ย เนี่ย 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 หนูไว้ท้ายได้เลย เพราะอันนี้เรียงจากอะไรลูก อันนี้เรียงจากน้อยไปหาอะไรลูก น้อยไปหามาก หนูไว้ท้ายได้เลย นี่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันกับสามแสนอ่ะ สามแสนมากสุด ไอ้ตัวนี้มากสุด เอาไว้ท้าย อ่า อันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันไว้ตรงนี้ อ่าน้อยที่สุดเลขอะไร นี่เจอแล้ว สามหมื่นน้อยสุดไว้ต้นสุดเลย ตามมาด้วยเลยลูก สี่หมื่นสามพัน นี่ และตามมาด้วย เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ ในแค่นี้เองลูก อันนี้คือการเรียงจากน้อยที่สุดไปหามากอะไรลูก มากที่สุด หรือเขาเรียกว่าเรียงจากน้อยไปอะไรเอง น้อยไปมากเนาะ น้อยไปหามากเนาะ ได้เนาะ อันนี้ก็คือหนูน่าจะเคยเรียงมาแล้ว อ่า นะครับ อันนี้ก็ถ้าหนูเรียงเสร็จแล้วเนี่ย เรียงพี่พึ่งเสร็จถึงข้อหกนะครับ แล้วก็ อืม เรียงแค่พี่พึ่งเนาะ อันนี้เรียงแค่ถึงหน้าที่ สิบสี่ ก็เสร็จแล้วนะครับ ของวันจันทร์ การบ้านมีเท่านี้ นั่นเอง เรียงพี่พึ่งให้ได้ถึงข้อที่หกนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ถ้าใครไหวนะครับ ก็จะมาไปต่อกับครู ครูจะพาไปทำการบ้านของวันอังคารนะครับ ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนาะ ถ้าใครไม่ไหวก็สต็อปไว้เท่านี้ก่อน พักสมองก่อน แต่ถ้าเกิดใครไหวมาไปต่อด้วยกัน โอเคนะครับ มาเลย สำหรับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ เราเรียนเรื่องไหนบ้าง เรามาดูกันเลยมา เราก็จะต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเรียนจากอะไรครับ น้อยไปหามาก ดูปะ เราก็เรียงลำดับ อันนี้ลำดับจากมากไปหาน้อย อันนี้ก็หนุกก็มีตัวอย่างให้ อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเนาะ น่าจะได้เนาะ ไม่ยาก ดูที่หลัก ดูที่หลักข้างหน้าเป็นก่อนนะครับ อ่ะ เนี่ยดูที่หลักก่อน อันนี้เนี่ย สามหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ย เจ็ดหมื่นหกพัน เนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ย ให้เรียงจากมากสุด มากสุดก็น่าจะเป็นอะไรนะ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ตามมาด้วย หนึ่งแสนสี่พัน เออ ขอโทษครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตามมาด้วยอะไรเนี่ย ตามมาด้วย เจ็ดหมื่นหกพัน ตามมาด้วย สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ตามมาด้วยนะครับ น้อยสุดก็คือหนึ่งแสน เออขอโทษครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ประมาณนี้นะครับ ก็มันก็เรียงง่ายๆเลย ก็คือหนูก็แค่เอามากที่สุดก่อน มากสุดตั้ง แล้วค่อยๆทยอยลดลง ลดลง ลดลง จนเหลือที่มันเป็นน้อยแล้วครับ น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งเขาเรียกการเรียงแบบนี้ว่าการเรียงจากมากไปหาอะไรครับ มากไปหาน้อยนั่นเอง โอเคได้เนาะ ไม่น่าเป็นห่วง ขอข้ามไปนะครับ หน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปก็จะเป็นอยู่ที่หน้า สิบหก แล้วนะครับ ที่มีรถ โอ้โห รถยนต์หลายยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ของ โตโยต้า ของ Mazda นะครับ ของ Honda เนาะ หลายยี่ห้อเลยนะครับ เราก็จะมาดูราคา อันนี้เป็นรถที่งานแสดงรถยนต์ ถ้าเราจะซื้ออ่ะตัวแรกนะครับ นี่ ยาริสนะครับ โตโยต้ายาริสนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ นี้เป็นของ Mazda นะครับ ตัวที่สอง อันนี้คือ Mazda ราคาอยู่ที่น่าจะเป็น Mazda สอง เนาะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เขาก็จะมีราคารถยนต์ให้ ซึ่งเขาให้เรียงลำดับราคารถยนต์จากน้อยไปหามากนะครับ หนูก็แค่เอาราคามาเรียงอะลูก อันไหนมากสุด โอ้โห คันนี้เป็นล้านเนี่ย นี่ล้านหนึ่งเนี่ย อันนี้ล้าน ล้าน ล้านกว่า อันนี้ล้านเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ล้าน ล้านสอง อ่า อันนี้แค่ล้านหนึ่ง โอเค อันนี้สามล้าน โอ้โห แพงมาก คันนี้สามล้าน หนูก็เอามาเขียนก่อนเลยลูก เอาจากน้อย เขาให้เอาน้อยไปหามากใช่ไหมลูก หนูเอาน้อยมาเขียนก่อน อ่ะ คันไหนถูกสุด อ่า ต้องเป็นคันไหนครับ คันนี้ถูกสุดใช่ไหม นี่กูเจอแล้ว คันนี้ถูกสุด อ่ะ ก็เอาราคามาเขียนเลย เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท อ่า ตามมาด้วยนะครับ น้อยไปหามาก อ่า ตามมาด้วยตัวนี้นะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน โอเค ได้เนาะ หนูก็เขียนต่อไปเลย ไล่ไปเลยลูก เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้อยากให้หนูเรียงเองอ่ะ เขาให้เรียง อันนี้ก็คือเป็นนมอ่ะ อ่า ขอโทษครับ เป็นน้ำผลไม้ ไม่ใช่นม อ่า เป็นน้ำผลไม้นะลูก อ่า ก็คือให้เรียงอ่ะ มันจะมีรสอยู่ทั้งหมด ห้ารส ก็มีรสส้ม รสส้ม รสแอปเปิ้ล รสลิ้นจี่ รสบลูเบอร์รี่ รสสตรอเบอรี่ ซึ่งมันก็มีราคาขายที่ได้จำนวนขวดตามนี้เนี่ย โอ้โห ขายได้ สองร้อยสิบเอ็ด ล้าน สองร้อย ล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้าน โอ้ ประมาณนี้ครับ เขาให้เรียงว่ายอดจำหน่ายก็คือยอดที่เขาขายได้อะ ยอดจำหน่ายคือยอดจำนวนขวดอะลูก ว่าอันไหนขายได้เยอะสุดอะ อย่างครูมองเลยตอนนี้เนี่ย มากที่สุดที่คนนิยมกินกันเลย คือรสอะไรลูก มองเลยเนี่ย รสอะไรลูก โอ้โห คนใช้ เรื่องจริงนะ รสเนี่ย คนชอบกินมาก รสส้ม น้ำผลไม้ น้ำส้มเนี่ยขายดีมาก เป็นระดับหนึ่งนะครับ เราก็ตอบว่ารสอะไรลูก รสส้มนะครับ มียอดจำหน่ายหนูก็เขียนไปกี่ขวดครับ สองร้อยสิบเอ็ด ล้านนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ขวดนั่นเอง โอเค อันนี้ให้หนูเรียงเองนะ หนูก็เรียงอันดับสองคือใคร อันนี้ให้เรียงจากมากไปหานะครับ มากไปหาน้อยนั่นเอง คือเรียงจากอันที่ได้ขายได้เยอะที่สุด หรือยอดจำหน่าย เขาเรียก ภาษาทางการเรียกว่ายอดจำหน่ายมากที่สุดนะครับ โอเค ได้เนาะ เรียบร้อย อันนี้ก็คือหมดของวันอังคารแล้วนะครับ ถ้าใครยังคิดว่าตัวเองยังไหวอีกนะครับ มาไปต่อด้วยกันมาวันพุธเลย นะครับ ถ้าไม่ไหวหนู stop คลิปวิดีโอนี้นะครับ เอามามาเปิดดูพรุ่งนี้ได้อีกนะครับ เลื่อนมา เลื่อนมาให้เจอวันพุธนะครับ แล้วหนูก็ทำวันพุธต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า ใครคิดว่าวันนี้ฝึก สมองยังทำรู้สึกทำได้นิดเดียว หนูอยาก ทบทวนคณิตศาสตร์เพิ่มไปอีก หนูก็ดูต่อได้เลยลูก อ่า ต่อไปนะครับ เป็นวันของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันพุธนะครับ อ่า เราจะมาเริ่มเรียนกันนะครับ อันนี้เราจะเข้าสู่เรื่องของการหาค่าประมาณแล้วนะครับ ชีตอยู่ที่หน้าที่ สิบเจ็ด นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการหาค่าประมาณครูขออธิบายเนื้อหาความรู้สักนิดนึงนะครับ ในการใช้ในการใช้ทำในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีการหาค่าประมาณที่เราจะได้เรียนน่ะ หลักๆเลยนะครับ มันจะมีการหาค่าประมาณอยู่ สาม อย่างก็คือค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบนะครับ ค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อย และค่าประมาณของจำนวนเต็มพันนะครับ สามตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าหนูจะสังเกตการหาค่าประมาณสังเกตยังไง อ่า ดูนะครับ เราจะมาสังเกตที่เลขโดด หนูฟังดีๆนะ ถ้าเกิด หาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะครับ การหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะครับ ให้ ให้ไปดูเลขโดด ขอโทษกูลืมเปลี่ยนปากกา เลอะเลย เปลี่ยนปากกาแป๊บนะครับ อ่า โอเค ถ้าเกิดหาค่าของประมาณจำนวนเต็มสิบเนี่ย ให้เราไปดูที่เลขหลักอะไรครับ หลักที่มันน้อยกว่ามัน เอ่อ หลักที่อยู่หลังหลักเลขหลักสิบอ่ะ ก็คือเลขอะไร ให้ไปดูที่เลขหลักหน่วย อ่า แต่ถ้าเราจะดูค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ให้ไปดูเลขที่อยู่หลักหลังหลักร้อยอ่ะ หลังหลักร้อยคือเลขอะไร อยู่ข้างหลังมาเลยอ่ะ หลังหลักร้อยคือเลขหลักอะไรครับ หลักสิบ เออ ก็จะดูที่เลขโดดหลักสิบ ถ้าเกิดจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มพัน เดี๋ยวจะพาทำนะ บางคนฟังแค่นี้บอกหนูงง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ทำกันอ่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะครับ ให้ดูเลขโดดหลังหลักพัน หลักพันคือเลขหลักอะไรครับ หลักร้อยนั่นเอง ก็คือให้ไปดูเลขโดดที่อยู่หลักร้อย บางคนครูพูดเลขโดดเลขโดดอย่างเงี้ย เชื่อไหม มันจะมีบางคนบอกว่าครูเลขโดดคืออะไร อ่า มาดูซิว่าเลขโดดคืออะไรนะครับ เลขโดดคือเลขที่มันอยู่ตัวเดียว อยู่โดดเดียวเดียวดายอยู่คนเดียวนะครับ นั่นคือเลขโดด มีเลขอะไรบ้าง อ่า ไล่เลย มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า อ่า ดูนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเกิดเลขโดดตัวนั้นน่ะ มีค่าตั้งแต่เลขห้าขึ้นไป ก็คือตั้งแต่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย ตั้งแต่ห้าขึ้นไปเนี่ย ให้เราปัดอะไร ปัดขึ้น เออ จำไว้ก่อนให้ปัดขึ้น ปัดขึ้นมันปัดยังไงล่ะ อ่า เดี๋ยวไปดูในโจทย์ดูตัวอย่างกันดีกว่า แต่ถ้าเกิดน้อยกว่าเลขห้านะครับ น้อยกว่าเลขห้าให้เราปัดอะไร ปัดทิ้งนะครับ อ่า ดูสิ ไอ้ปัดขึ้นมันต้องปัดยังไง ไอ้ปัดทิ้งมันต้องปัดยังไง แต่ก่อนอื่นขอให้หนูจำให้ได้ก่อนว่า ว่าถ้าเกิดเลขโดดตั้งแต่เลขห้าขึ้นไปนะให้ปัดขึ้น แต่ถ้าเลขโดดน้อยกว่าเลขห้าเนี่ยให้ปัดอะไรครับ ปัดทิ้ง อ่า มาดูกัน นะครับ ตัวอย่างครูมาฝากอ่ะค่าประมาณจำนวนเต็มสิบอ่ะครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดประมาณค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบให้หนูดูหลักที่อยู่หลังเลขสิบก็คือหลักอะไรครับ หลักหน่วยนั่นเองอ่ะหลักหน่วยตัวนี้เลขโดดเป็นเลขอะไรลูก เลขสอง เลขสองมันน้อยกว่าเลขอะไรลูก น้อยกว่าเลขห้าใช่ไหมลูก อ่า ถ้ามันน้อยกว่าเลขห้านะครับ ให้เราปัดทิ้ง แสดงว่าเลขสองเนี่ยเอาทิ้งไปเลย แสดงว่าข้อนี้ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ สามสิบสองเนี่ยค่าประมาณมันอยู่ที่สามอะไรครับ สามสิบนั่นเอง เออ ปัดทิ้งเอาเลขสองทิ้งไปเลยนะครับ เออ ก็เหลือเป็นสามสิบนะครับ อ่า ต่อไปมาดูค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดให้หาค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อย ให้ดูเลขโดดที่อยู่หลังหลักร้อย ก็คือหลักอะไรครับ ก็คือหลักสิบ ครูขีดไว้เรียบร้อยแล้วคือเลขห้า อ่ะดู ครูบอกแล้วว่าถ้าตั้งแต่นะครับ ดูจากนี้ ถ้าตั้งแต่ห้าขึ้นไปให้ปัดขึ้น แล้วมันจะปัดขึ้นยังไงล่ะครับ อ่า ห้าขึ้นไปให้หนูปัดขึ้นตรงนี้ ดูนะครับ ห้าขึ้นไปให้เราปัดขึ้น ปัดด้านหน้ามันขึ้นเนี่ย ห้าเนี่ยจะไปปัดเลขสามขึ้น เลขสามปัดขึ้นไปค่าหนึ่ง จากเลขสามขึ้นไปกลายเป็นเลขอะไรครับ กลายเป็นเลขสี่ อ่า แสดงข้อนี้จะตอบว่าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยก็คือสี่ร้อย อ่า สี่ร้อย สี่ร้อย นะครับ ต่อไป มาดูค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะครับ จำนวนเต็มพันครูบอกแล้วถ้าเกิดจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันให้ดูที่หลัก ที่เลขโดดที่อยู่หลังหลักพัน ซึ่งเลขโดดที่อยู่หลังหลักพันก็คือเลขอะไรครับ มันก็คือเลขอะไรครับ เลขหลักร้อยนั่นเอง ซึ่งครูขีดมาให้หนูเรียบร้อยแล้ว เลขหลักร้อยข้อนี้เป็นเลขอะไรลูก เลขสี่นะครับ เลขสี่มันน้อยกว่าเลยลูก มันน้อยกว่าเลขอะไร เลขสี่มันน้อยกว่าเลขห้า ถ้าน้อยกว่าเลขห้าให้เราปัดอะไรลูก ปัดทิ้ง เออ น้อยกว่าเลขห้าให้ปัดทิ้งนะครับ ซึ่งเราจะปัดทิ้งไปเลยนะครับ มันก็จะเหลือค่ามันจะปรับค่าประมาณจำนวนเต็มพันจะเหลือแค่สี่นะครับ คือทิ้งคือทิ้งหมดเลยเนี่ย ก็คือสี่อะไรลูก เติมศูนย์ได้เลยเป็นสี่อะไรลูก สี่พัน นั่นเอง เออ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันก็คือ สี่พัน อ่า เดี๋ยวเราจะพาครูจะพาลงลึกแต่ละอันว่า เดี๋ยวเราพาจะพาไปทำแบบฝึกหัดกันเลย อันนี้เป็นตัวอย่าง อ่า ทำแบบฝึกหัดค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย และค่าประมาณจำนวนเต็มพันกัน อ่า มาเริ่มกันเลยมา อ่า เริ่มต้นที่ค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบ ครูได้อธิบายไปบ้างแล้วเนาะ อ่า มาดูเริ่มต้นเลย นะครับ เนี่ย ค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบนะครับ เลขที่เขาให้มาคือเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ที่จริงเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย หนูดูเลขหลัก ถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มสิบ ครูบอกให้ดูที่เลขหลักหน่วยใช่ไหม มันเป็นเลขเจ็ดเนี่ย เลขหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ด ซึ่งมันเป็นมากกว่าเลขห้าใช่ไหมครับ ให้เราปัดขึ้น แสดงว่าจากเลขเจ็ด หนูก็ไปปัดต่อข้างหน้าไป เจ็ด ปัดขึ้นไป เจ็ด ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลขอะไรครับ เลขแปด แสดงว่าคำตอบก็คือแปดเลยลูก แปดสิบ นั่นเอง เออ หรือถ้าใครดูเส้นจำนวนเป็นหนูดู เนี่ย เจ็ดสิบ เนี่ย ครึ่งหนึ่งมันคือเจ็ดสิบห้าใช่ไหมลูก และเลขเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันอยู่ใกล้ใครมากกว่ากัน ระหว่างเลขเจ็ดสิบกับเลขแปดสิบ ซึ่งสังเกตได้เลยว่าเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย มันอยู่ใกล้เลขอะไรคะ มันใกล้ไปใกล้ชิดใครอ่ะ มันไปใกล้ชิด แปดสิบ อ่า แสดงว่ามันอยู่ใกล้ แปดสิบ มากกว่าอยู่ใกล้อะไร มากกว่าอยู่ใกล้เลขอะไร อยู่ใกล้ แปดสิบ มากกว่าอยู่ใกล้เลขเจ็ดอะไร มากกว่าอยู่ใกล้เลขเจ็ดสิบ แสดงว่าอันนี้เนี่ย เออ เอาเลขที่มันอยู่ใกล้ แสดงว่าใกล้อะไรครับ ใกล้เลข แปดสิบ นั่นเอง คำตอบก็คือค่าประมาณจำนวนเต็มสิบก็คือเลข แปดสิบ อ่า ไปข้อต่อไป นะครับ มาดูนี้ อันนี้ให้ค่า อันนี้ให้เลข เก้าสิบห้า มานะลูก ซึ่งถ้าเกิดหนูใช้เส้นจำนวนดูอ่ะ โอ้โห มันก็ครึ่งครึ่งอ่ะ เออ เส้นจำนวนดูตัดสินใจไม่ถูกอีกแหละ จะไปทางไหนดีเนี่ย ฉันอยู่ตรงกลางเลย เก้าสิบห้า อยู่ผ่ากลางเลย ผ่ากลางระหว่างเลข เก้าสิบ กับเลขหนึ่งอะไรลูก หนึ่งร้อย อ่า ใช้หลักการนั้นไม่ได้ เรามาดูหลักการของของครูนะครับ ซึ่งครูบอกไว้แล้วว่าถ้าเกิดตั้งแต่เลขห้าขึ้นไป คำว่าตั้งแต่หมายความว่ารวมเลขห้าไหมลูก ตั้งแต่เลขห้าเนี่ยรวมเลขห้าไหม รวมไหมเอ่ย อ่า อยากบอกให้นักเรียนทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดใช้คำว่าตั้งแต่ห้าขึ้นไป แสดงว่ารวมตั้งแต่เลขห้าเลย ตั้งแต่ไล่ไปตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เลยนะครับ อ่า เรามาดูถ้าเกิดตั้งแต่ห้าขึ้นไปให้เราปัดขึ้น จากเลขเก้าถูกปัดขึ้นไปเลขเลยลูกเลขสิบ อ่า แล้วเราเติมศูนย์ตรงท้ายก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบห้า ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบก็คือเลขหนึ่งอะไรครับ หนึ่งอะไรนั่นเอง หนึ่งอะไรครับ หนึ่งร้อยนั่นเอง อืม ก็คือปัดขึ้นจากเลขเก้ากลายเป็นเลขสิบนะครับ เออ โอเคเนาะ เลขศูนย์มันต้องมีอยู่แล้วครับ เพราะปัดไปแล้วตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์ทันที อืม อ่า เรียบร้อยนะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับของวันพุธนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ครูจะพาเข้าไปสู่ของวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ อืม นะครับ อ่า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ทีนี้จะให้ทำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หรือใครจะทำล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับ ครูไม่ได้ว่าอะไรนะครับ โอเคนะ อ่า ใครพร้อมนะครับ มาลุยไปด้วยกันเลยลูกมา ค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อยนะครับ เริ่มต้นที่ค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อย ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะครับ อันนี้ครูบอกแล้วว่าถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยให้ดูเลขที่อยู่หลังเลขหลังหลักร้อย คือให้ดูที่เลขหลักอะไรครับ หลักสิบ จำได้เนาะ ถ้าเลขห้าขึ้น ถ้าตั้งตั้งแต่เลขห้าขึ้นไปให้ปัดขึ้น แต่ถ้าเกิดน้อยกว่าเลขห้าให้ปัดทิ้ง โอเค เรามาดูตัวอย่างกันมา เขาให้เลขประมาณคือ ห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งถ้าครูหาค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อย ครูจะมาดูที่หลักอะไรครับ ครูบอกแล้วดูที่หลักหลังหลักร้อยคือหลักอะไร หลักสิบ ซึ่งมันเป็นห้า ถูกไหม ถ้าตั้งแต่ครูบอกแล้วว่าถ้าตั้งแต่ห้าขึ้นไปเนี่ย ให้ปัดอะไรครับ ตั้งแต่ห้าขึ้นไปให้ปัดอะไร ปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้น จากเลขห้าปัดขึ้นไปกลายเป็นเลขอะไรครับ เลขห้าปัดขึ้นไปกลายเป็นเลขหก แล้วก็เติมศูนย์สองตัวกลายเป็นหกอะไรครับ แสดงว่าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ ห้าร้อยห้าสิบห้า คือเลขหกอะไรครับ หกร้อย โอเคนะ นี่ให้ปัดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครดูจากเส้นจำนวนก็จะรู้ว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยมันใกล้เลข หกร้อย มากกว่าเลยครับ อ่า มันใกล้ฝั่งนี้นะมากกว่าฝั่ง ห้าร้อย เนาะ เออ อ่า มันก็คือค่ามาจำนวนเต็มร้อยคือ หกร้อย นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในการหาค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อยนะครับ ซึ่งการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะครับ ให้ดูที่หลักสิบเป็นหลักนะครับ ดูที่หลักสิบนะลูก อ่า ดูนะ เก้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย หลักสิบก็คือเลขสองเนาะ เลขสองมันน้อยกว่าเลขอะไร เลขสองมันน้อยกว่าเลขห้าใช่ไหม สองมันน้อยกว่าห้า บอกแล้วว่าเลขที่น้อยกว่าห้าให้เราปัดอะไรครับ ปัดทิ้ง อ่ะ หนูปัดทิ้งไปเลยลูก ปัดทิ้งไปเลย ก็จะเหลือเป็นแค่เก้าอะไรครับ เก้าร้อย นั่นเองนะครับ ปัดทิ้งเลยก็เป็น เก้าร้อย นะครับ ซึ่งถ้าใครดูจากแผนภาพจะเห็นว่าเลข เก้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยมันใกล้เลขเก้า มันใกล้ฝั่งที่เป็น เก้าร้อย มากกว่าฝั่งไหนครับ มากกว่าฝั่งที่เป็นหนึ่งอะไร หนึ่งพัน แสดงว่าค่าประมาณ ค่าประมาณในความหมายนะครับ ค่าประมาณก็คือค่าที่มันใกล้เคียงอ่ะ ใกล้เคียง เก้าร้อยยี่สิบสี่ ก็คือเลขอะไรนั่นเองครับ เก้าอะไร เก้าร้อย นั่นเอง โอเคนะครับ อ่า ที่เหลือนะครับ ให้ทำด้วยตัวเองนะครับ หนูทำยาวไปด้วยตัวเองเลยนะครับ ผิดไม่เป็นไรนะครับ ผิดเป็นครู <laughs> โอเคนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้ก็มีแค่นี้ครับ การบ้านวันนี้มีแค่นี้เลยของวันพฤหัสนะครับ ต่อไปครูจะพูดถึงของวันศุกร์นะครับ อ่า ของวันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ของวันศุกร์ให้ทำอะไรบ้าง ผ่านมาแล้วการหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบก็หามาแล้ว การหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยก็ผ่านมาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการหาค่าประมาณของจำนวนเต็มพันนั่นเองนะครับ ดูนะครับ ครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดการหาค่าประมาณของจำนวนเต็มพันให้เราไปดูที่หลักอะไร หลักที่อยู่ข้างหลังหลักพันก็คือหลักอะไรครับ หลักร้อยนั่นเอง ใช้หลักร้อยเป็นตัวปัดนะครับ ก็คือถ้าตั้งแต่ห้าขึ้นไปให้ปัดขึ้นนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้งนั่นเอง อ่ะ มาดูกันนะครับ อ่ะ เริ่มดูนะ มาดูนะครับ แปดพันสี่ร้อย อ่ะ เลขที่อยู่หลักพัน หลังหลักพันเป็นเลขสี่ ซึ่งเลขสี่มันน้อยกว่าอะไรครับ มันน้อยกว่าห้านี่ก็ต้องปัดอะไร ปัดทิ้งก็จะเหลือเป็นแค่แปดอะไรครับ แปดพัน นั่นเอง หรือถ้าใครดูจากแผนภาพจะเห็นว่า แปดพันสี่ร้อย มันใกล้ แปดพัน มากกว่าอะไร มากกว่านะครับ มากกว่า แปดพัน มากกว่า เก้าพัน ใช่ไหม แสดงว่าค่าประมาณคือค่าใกล้เคียงเนี่ย ประมาณเนี่ย แปดพันสี่ร้อย ก็ประมาณ แปดพัน นั่นเอง อืม โอเคนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปเลขต่อไปที่ให้มานะครับ ก็คือเลขข้อสองก็คือ สี่พันหกร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า ถ้าเราไม่ดูจากแผนภาพ เราไม่ดูจากแผนภาพด้านบนนะครับ เราจะเห็นว่าหลักร้อยเนี่ยเป็นเลขหก ซึ่งเลขหกมันมากกว่า มันมากกว่าห้าให้เราปัดอะไรครับ ปัดขึ้น จากเลขสี่จะกลายเป็นเลขอะไรครับ เลขสี่ก็จะกลายเป็นเลขอะไรลูก เลขสี่ก็จะกลายเป็นเลขห้านั่นเอง ก็จะเป็น ห้าพัน หรือถ้าใครจะใช้แผนภาพดูหนูสังเกตสิว่าเลข สี่พันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยมันเอ็นเอียงมาทางเลขอะไรครับ ทางเลข ห้าพัน มากกว่าเลขอะไร มากกว่าไปทางสี่อะไรลูก สี่พัน แสดงว่าค่ามันจำนวนเต็มพันของ สี่พันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยก็ตอบว่าคือห้าอะไรครับ ห้าพัน นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ นะครับ เรียบร้อยแค่นี้นะครับ แล้วหนูก็ไปทำการบ้านต่อให้เสร็จนะครับ ในเรื่องของการหาค่าประมาณไม่ยากจนเกินไปนะครับ อ่า นะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนนะครับ ก็คือสามารถทักมาสอบถามได้หลายช่องทางมากเลย ทั้งทาง Facebook นะครับ ทาง ไลน์ นะครับ ทางเบอร์โทรนะครับ ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ Facebook สามารถทักมาถาม Messenger เลยครูเปา หนูไม่เข้าใจตรงนี้ หนูคิดยังไงดี อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดใครฟังไม่ทันนะครับ ในคลิปที่ครูลงใน YouTube นี้ ให้หนูกด อ่า ย้อนกลับ ย้อนกลับ ค่อยๆเปิดดูนะครับ บางทีก็อาจจะพูดเร็วไปนะครับ เนื่องจากการอัดคลิปก็จะมีเวลาจำกัดเหมือนกันนะครับ ก็คือ อ่า ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ให้หนูดูในคลิปก่อน ถ้าดูในคลิปแล้วย้อนกลับไปดูในคลิป อ่า กดกอย้อนกลับไปแล้วมันไม่ได้ มันไม่เข้าใจจริงๆนะครับ สามารถทักมา อ่า ช่องทางง่ายที่สุดคือทัก ทัก Facebook อ่ะ Facebook ทัก Messenger มาหาครูได้เลยนะครับ โอเคนะ อ่า สำหรับนะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย